สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องบ้านสบายสไตล์พี่ติ๊งนะคะ วันนี้พี่ติ๊งจะพาทุกคนมาชมผลงานการรีโนเวทบ้านขายในทำเลรังสิตคลองสามหลังนี้บอกเลยว่าใช้คำว่าสวยเปลืองมากจริงๆนะคะ งั้นตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านพฤกษาวิว สี่สิบหกทับหนึ่ง ค่ะไปพี่ติ๊งจะพาทุกคนไปชมกันว่าหลังนี้พี่ติ๊งรีโนเวทออกมาได้สวยเบอร์แรงขนาดไหนค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ บ้านหันหน้าทิศเหนือ สไตล์ในการตกแต่งบ้านหลังนี้นะคะ พี่ติ๊งให้สีในส่วนของสีขาวเอาไว้ แล้วก็มีสีเทาตัดเล็กน้อยค่ะ ไม่พอยังมีสไตล์ความกลิ่นอายของความเป็นมินิมอล ซึ่งจะมีงานไม้ที่เป็นงานไม้เทียม มาตกแต่งบ้านหลังนี้ให้มีความอบอุ่นและก็ละมุนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้หนึ่งคัน ตัวส่วนของพื้นกระเบื้องนะคะ พี่ติ๊งก็เลือกโทนสีเทาเพื่อเป็นการคุมธีมตั้งแต่แรกสำหรับบ้านหลังนี้นะคะสามารถจอดรถแบบรถกระบะยาวๆ จอดได้สบายมากเลยค่ะ ลึกมากทุกคนดูนะคะ เห็นไหม แล้วก็ในส่วนของหลังคาโรงรถนะคะ พี่ติ๊งก็ตีระแนงสีขาว แล้วก็ใส่หลังคาเจรูฟเพื่อต้องการให้แสงเข้าสู่ตัวบ้านเห็นไหมคะ ลิงก์กันหมดเลย แล้วก็ตีระแนงบังตาในส่วนของกั้นของตัวบ้านเรากับบ้านที่อยู่ด้านข้างด้วย ไม่พอค่ะทุกคนก็ยังมีการออกแบบในส่วนของรั้วหน้าบ้านค่ะ ตอนแรกเลยเนี่ยรั้วจะเป็นเหล็กธรรมดาค่ะ พี่ติ๊งก็เลยออกแบบนะคะ ให้รั้วเนี่ยมีความดูมินิมอลมากยิ่งขึ้น โดยการเลือกใช้บล็อกช่องลม แต่บล็อกช่องลมที่พี่ติ๊งใช้เนี่ยจะมีความโค้งมนมากยิ่งขึ้น ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆ หรือคนที่ติดตามพี่ติ๊งดีๆนะคะ จะเห็นได้ว่าบล็อกช่องลมของพี่ติ๊งจะเป็นสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นมนโค้งค่ะ ตัวนี้น่ะจะเป็นรุ่นที่ออกใหม่ล่าสุดเช่นกัน แล้วก็มีการผสมผสานระหว่างบล็อกช่องลมและก็บล็อกตันค่ะทำให้ในส่วนของรั้วเนี่ยมี texture มากยิ่งขึ้นค่ะ ในการให้สีบ้านของพี่ติ๊งนะ นอกจากหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นสีขาวแล้วทุกคน ข้างบ้านพี่ติ๊งจะตัดสีในส่วนของอาชาร์ตสีนะคะ เป็นของโจตันค่ะ ชื่อสีคือคาปูชิโน่ เอ๊ะทำไมบ้านพี่ติ๊งไม่ทาสีขาวทั้งหมดคะ อืม เพราะบ้านเนี่ยมันมีในมุมของการที่กระทบของแสงแสงอาทิตย์ค่ะที่กระทบกับตัวบ้าน ดังนั้นเราก็อยากจะให้บ้านเนี่ยของเรามี texture มากยิ่งขึ้น ดังนั้น ผนังด้านข้างของบ้านนะคะ ก็จะเป็นสีเข้มค่ะ ตัดกับสีเทาแต่ด้านหน้าของพี่ติ๊งเนี่ยให้ความสีขาวคงเอาไว้ใครที่มาดูบ้านของพี่จะรู้สึกเฮ้ยบ้านพี่ติ๊งอะทำไมมันดูแบบว่าไม่เหมือนคนอื่นเลยบอกนี่แหละคือจุดขายในผลงานการรีโนเวทของพี่จริงๆค่ะ อาจจะมีหลายคนถามแล้วก็มีข้อสงสัยนะคะ ว่าการรีโนเวทบ้านของพี่ติ๊งหลังนี้พี่ติ๊งพื้นที่เหลือตั้งเยอะทำไมไม่ทำหลังคาบ้านพี่เพื่อให้ได้พื้นที่ใช้สอยเยอะๆดิฉันจะบอกคุณเลยค่ะว่าสไตล์บ้านของพี่นะพี่ต้องการให้ได้พื้นที่ในการเหมือนมีกิจกรรมแล้วก็ open plan มากขึ้น สิ่งสำคัญของการถ้าทำหลังคาคลุมทั้งหมดนะทุกคนมันจะอึดอัดสำหรับตัวพี่นะงั้นพี่ก็คิดว่าใครที่ซื้อบ้านพี่ก็น่าจะต้องเป็นคนที่คิดคล้ายๆกับพี่ จุดขายของบ้านหลังนี้ที่พี่ใส่ texture มากยิ่งขึ้นก็คือในเรื่องของการเดินไฟค่ะ เป็นไฟสนาม ซึ่งพี่ทำไฟ track light เอาไว้ให้ทั้งหมด ห้า จุด เพราะว่าพี่ต้องการให้กลางคืนค่ะ เวลาเเราไม่อยู่บ้านหรือแม้กระทั่งแบบช่วงกลางคืนของลูกบ้านเนี่ยสามารถเปิดไฟแล้วไฟ track light ก็จะส่องเข้าตัวบ้าน นี่แหละคือจุดขายอย่างหนึ่งและเป็นมูลค่าอีกส่วนหนึ่งที่พี่ติ๊งทำไว้ให้นะคะ แต่ว่าลูกค้าอาจจะไม่รู้ เอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้ถึงราคาสูงกว่าคนอื่น ฉันมีฟังก์ชันแล้วก็ texture ความสำคัญสำคัญของบ้านหลังนี้ใส่ไว้ในตัวบ้านเยอะมากทุกคน อ่ะ ไหนๆเราก็ดูรอบๆบ้านแล้ว หน้าบ้านแล้วข้างบ้านแล้ว เดี๋ยวพี่ติ๊งจะพาไปดูความว้าวของในบ้านกันค่ะ ไปเลยค่ะ ด้วยความที่เดิมของบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทาสีขาวค่ะ ฝ้าเรียบแบนๆเลย งั้นเวลาที่พี่ติ๊งเข้ามาสำหรับบ้านหลังนี้แล้วพี่ติ๊งคิดจะเริ่มต้นในการตกแต่ง decorate ภายในเนี่ย สิ่งที่เราต้องคิดก็คือว่า เอ๊ะ มันมีพื้นที่ตรงไหนที่เหลือแล้วเราจะทำเป็นจุดไฮไลท์ งั้นสำหรับพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้คือมุมซ้ายมือมุมโค้งตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งจุดตรงนี้พี่ติ๊งมองแล้วว่า space บ้านระหว่างหน้าต่างสองบานอ่ะมันพอที่จะทำมุมโค้งได้นะคะ แล้วการทำโค้งเนี่ยมันต้องโค้งมี texture ก็คือเฮ้ยงั้นเราจะไม่ทำโค้งธรรมดา เราจะต้องทำโค้งเพื่อมีไฟซ่อนออกมาด้วย เพื่อให้รับกับฝ้าหลังบ้าน อ่ะดิฉันจะมาบอกว่านอกจากงานฝ้าและงานไฟเนี่ย เอ๊ะพี่ติ๊ง การที่เราจะตกแต่ง การที่เราจะออกแบบเนี่ย เราจะวางตำแหน่งฝ้าจุดต่างๆ แล้วไฟซ่อน ยังไงให้บ้านดูสวย อ่ะพี่ติ๊งจะปล่อย trick นิดนึงนะคะ อ่าตำแหน่งของฝ้าโค้งที่อยู่บริเวณครัว จริง ๆ แล้วฝ้าโค้งตรงนี้ค่ะ มันก็สามารถจะมาอยู่บริเวณ living room ได้ แต่สำหรับความคิดและไอเดียของพี่นะ ก็คือเราเปิดประตูบ้านมาปุ๊บ เรามองเห็นตรงนู้นคือจุดระยะสายตา พี่ก็เลยคิดว่าพี่จะดึงระยะสายตาที่สวยอยู่บริเวณของครัวงั้นบริเวณด้านหน้าที่เป็น living room พี่ติ๊งก็เลยทำให้เป็นฝ้าเรียบแล้วใส่ดาวไลท์ในระยะที่เหมาะสม ไม่พอค่ะ บริเวณขวามือก็คือจุดที่ไว้วางทีวี ตรงนี้เราก็ทำไฟหลืบนิดนึง คือจริง ๆ แล้วอะ make sense คนทั่วไปอาจจะทำแค่ฝ้าเรียบชนกำแพงปกติ save cost แต่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากให้พื้นที่ living room มันดูเป็นพื้นที่ที่ดูมีอะไรน้อยเกินไป ก็เลยพยายามทำไฟซ่อนตรงนี้ด้วยเห็นไหมคะ มันก็สวยมากยิ่งขึ้นอ่ะมาดูกันต่อว่า เอ๊ะ ซ้ายมือของพี่ติ๊งมีการเบิ้ลด้านข้างด้วยพี่ เออ ฉันจะบอกว่า ความน่ารักของบ้านหลังนี้ก็คือพื้นที่ผนังที่พี่เบิ้ลออกมานะ แล้วก็ยิงยาวไปถึงหลังบ้าน เพราะว่าพี่ติ๊งรู้สึกว่าการที่เราจะทำผนังแบบนี้ค่ะ เบิ้ลออกมาเนี่ยสามารถนอกจากเป็นส่วนของการ decorate บ้านให้สวยมากยิ่งขึ้นแล้ว ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้เขาเรียกบ้านสมประโยชน์อ่ะพี่ติ๊งก็สั่งบอกช่างอีกโอเค งั้น you ก็เบิ้ลผนังออกมาเลย ให้รับกับส่วนของผนังโค้ง แต่พี่ติ๊งยังไม่ได้คุยกับช่างว่าพี่ติ๊งจะเลือกในส่วนของผนังตกแต่งสีอะไร การที่จะเลือกสีของผนังตกแต่งเอาไว้ที่หลังนะเรานึกถึงภาพองค์ประกอบของบ้านทั้งหมดก่อนนะคะ มุมนี้นะคะเป็นมุมของโต๊ะทานข้าวที่พี่ติ๊งวางเอาไว้เพื่อให้มัน balance กับในส่วนของฝ้าที่ทำเอาไว้จุดนี้เลย แล้วก็เรามีการวาง point ในส่วนของโคมไฟเอาไว้ด้วย เพื่อให้มันสมดุลกับชุดโต๊ะทานข้าวที่พี่ติ๊งเลือกไว้นะคะ เซตตรงนี้น่ะพี่ติ๊งเซตเอาไว้สำหรับสี่ที่สำหรับครอบครัวเล็กครอบครัวกำลังเริ่มต้นในการสร้างครอบครัว แต่ถ้าลูกค้าที่มาเป็นจับจองบ้านหลังนี้นะคะ มีสมาชิกครอบครัวมากกว่าสี่ท่าน หรือคิดว่าอนาคตจะมากกว่านั้น ก็สามารถจัดโต๊ะทานข้าวเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เหลือเยอะๆเลยค่ะ สามารถวาง point ได้เลยนะคะอ่ะเห็นไหมคะ ถ้าจะมองกันมาตั้งแต่พี่ติ๊งพูดตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่า เอ๊ะพี่ติ๊งทำบาร์ด้านข้างเอาไว้เนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงไหมนี่เลยค่ะ นอกจากเป็นผนังตกแต่งแล้วเนี่ยเรายังทำเป็นในส่วนของสามารถวางของได้ แล้วพื้นที่ด้านข้างตรงนี้เห็นไหมคะ area ตรงนี้ยังเหลือ พี่คิดแล้วดังนั้นก็เลยหาชั้นมาใส่ให้กับลูกค้า เพื่อสามารถวาง prop เล็กๆน้อยๆเป็นมุมตกแต่ง และมุม decorate ได้สวยมากยิ่งขึ้น ไม่พอทุกคนนอกจากมุมต่างๆแล้วดิฉันยังคงเลือกมูลี่ให้กับทุกคนด้วย เออ มันอาจจะแบบไม่ได้แบบมีมูลค่ามากมาย แต่ก็สามารถใช้งานได้จริง ดิฉันเลือกสีให้กับลูกค้าด้วยนะ ว่าเอ้ยมูลี่บ้านหลังนี้มันควรจะเป็นสีประมาณนี้สีครีมค่ะทำให้บ้านอบอุ่นแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะปะเดี๋ยวเจ๊พาไปดูในส่วนของห้องครัวกันว่าเจ๊ทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ เอ๊ต้องมีคำถามแน่เลยว่าพี่ติ๊งคะทำไมหลังนี้พี่ติ๊งเลือกทำครัวในบ้านเออเพราะว่าพื้นที่ของรูปทรงบ้านของพฤกษาวิวตัวนี้นะคะเขาทำพื้นที่ว่างเอาไว้อยู่หน้าห้องน้ำซึ่งจริงแล้วอ่ะตอนที่เป็นโครงการใหม่แรกๆเลยค่ะเขาก็ทำ point ในส่วนของครัวในบ้านไว้ด้วยนะคะแต่ว่าการที่พี่ติ๊งเลือกที่จะทำครัวในบ้านมันไม่ใช่ทำตามบ้านตัวอย่างนะทุกคนพี่ติ๊งตกผลึกแล้วว่ากลุ่มลูกค้าที่จะซื้อบ้านหลังเนี้ยก็คือกลุ่มเพิ่งเริ่มต้นสร้างครอบครัวค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุสามสิบกว่าๆใดๆก็แล้วแต่งั้นพี่มองว่าการทำครัวในบ้านนอกจากการใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วเนี่ยยังสามารถเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านด้วยงั้นดิฉันก็จัดเลยค่ะเคาน์เตอร์ชุดนี้นะคะเป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะคะขนาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบแล้วก็การเลือกในส่วนของกระเบื้องต่างๆพี่ติ๊งก็คุมธีมเลยเลือกไซส์กระเบื้องสีเทานะคะแล้วก็ผนังเนี่ยเป็นสีเขียวเขียวอมเขียวไข่กานิดๆค่ะล่องยาแนวเป็นสีเทา space พื้นที่ในการจัดวางในส่วนของมุมครัวเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือจุดนู้นเลยค่ะเอาไว้วางตู้เย็นสามารถเลือกใช้ตู้เย็นที่แบบเปิดสองบานได้เลยนะคะจุดนั้นแล้วก็มีปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าเนี่ยเวลาซื้อบ้านกับพี่แล้วเนี่ยคุณไม่ต้องมาเดินปลั๊กใหม่เลยนะเพราะว่าพี่อ่ะเพิ่มจุดปลั๊กต่างๆให้กับลูกค้าสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากเลยอ่ะมาดูกันต่อค่ะมุมนี้พี่ติ๊งก็เซตเป็นจุดของซิงค์ล้างจานเอาไว้ให้เลือกใช้แบบสองช่องนะคะสองหลุมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระจกค่ะนี่อันนี้เป็นมุมกระจกเดิมนะคะทำกับข้าวก็เปิดออกไปหลังบ้านได้เลยนะคะจุดนี้อ่าไม่พอนะคะจุดนั้นก็จะเป็นในส่วนของ เตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันตำแหน่งต่างๆวางแล้วก็คิดไว้ให้กับลูกค้าแล้วนะคะว่าตรงนี้คือจุดที่ดีที่สุดไม่พอพื้นที่สเปซตรงนี้ค่ะเหลือตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะซื้อในส่วนของตู้แขวนมาวางได้ด้วยเห็นไหมคะนอกจากการจัดวางองค์ประกอบแล้วเนี่ยยังสามารถเป็นจุดมุมโชว์ของบ้านได้ด้วยอ้าวมีคำถามต่อว่าเอ๊ะพี่แล้วพื้นที่หลังบ้านล่ะทำไมพี่เอาไว้ทำอะไรนะคะการออกแบบบ้านหลังนี้พี่ต้องการให้ลมโฟลว์อยู่แล้วตั้งแต่แรกดังนั้นครัวอยู่ในบ้านด้านหลังบ้านก็จะเป็นในส่วนของ ตู้ซักผ้านะคะเครื่องซักผ้าราวตากผ้าตากผ้าได้นะคะเก็บของหลังบ้านได้นะเราทำการทำออกแบบในส่วนของหลังคาทำฝ้าทำระแนงนะคะให้กับลูกค้าแล้วเพราะว่าถ้าการออกแบบบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลังมุมหรือหลังกลางถ้าเราไม่เปิด open plan หลังบ้านนะคะบ้านหลังนั้นมันก็จะมีความอับชื้นนิดนึงงั้นหลังนี้จะเห็นไหมคะเพราะดูบ้านออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าบ้านเนี่ยมีความโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นปะเสร็จจากในส่วนของห้องครัวแล้วเดี๋ยวพาไปชมทริคเล็กๆน้อยๆในการตกแต่งห้องน้ำสวยๆกันค่ะ ในส่วนของห้องน้ำมันคือห้องน้ำเล็กๆข้างล่างแต่เราจะทำยังไงให้ห้องน้ำเนี้ยมันดู มีอะไรน่าสนใจอ่าดิฉันไม่ได้เลือกกระเบื้องแบบหรูหราแพงมากมายแต่กระเบื้องที่ใช้ก็ของคอตโต้นะคะแต่เราเลือกในส่วนของการวางลายกระเบื้องค่ะวางสลับลายอิฐเป็นแนวตั้งยาแนวสีเทา งานการปูกระเบื้องแบบนี้ต้องใช้ช่างกระเบื้องที่มีฝีมือนะถ้าฝีมือไม่ดีนะบอกเลยว่าเละแน่นอนงั้นงานกระเบื้องห้องน้ำนี้สามารถโชว์ได้เลยว่าช่างปูกระเบื้องของพี่ติ๊งสวยแล้วก็เนียบจริงๆนะคะอ่ะในส่วนของการปูกระเบื้องไม่พอนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าพี่ติ๊งก็เบิ้ลผนังออกมาทุกคนเบิ้ลมาเสร็จเอางานไม้วางเพื่อให้ลิงก์กับในบ้านอ่ะมีการติดอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือกระจกสุขภัณฑ์นะคะใดๆ accessory ทุกอย่างเลือกใช้ของคอตโต้หมดเลยนะคะไม่พอห้องน้ำนี้จะเสริมความไฮโซและดูดีมากยิ่งขึ้นให้ประหนึ่งอยู่โรงแรมห้าดาวดิฉันต้องมีไฟหรือไฟซ่อนด้วยค่ะแต่อาจจะรู้สึกเล็กๆว่าเอ๊ะพี่ติ๊งทำไมมันเตี้ยจังคือการทำไฟฝ้า drop ลงมามันก็มีผลต่อความรู้สึกนิดหน่อยแต่ด้วยความที่พี่อยากให้ห้องน้ำเนี่ยมันไม่ดูเป็นห้องน้ำธรรมดามากเกินไปเราก็เลยจำเป็นจะต้องยอมค่ะ drop ฝ้าลงมาเพื่อให้มีไฟออกมาจากด้านผนังเห็นไหมคะสวยงามมากๆจริงๆค่ะปะเดี๋ยวพาแวะขึ้นไปดูข้างบนกันว่าสามห้องนอนกับอีกหนึ่งห้องน้ำข้างบนจะเลิศหรูขนาดไหนไปชมกันค่ะ ในส่วนของห้อง Master Bedroom นะคะห้องนี้ เล็กๆกำลังดีเธอแต่ดิฉันจะบอกว่าห้องนี้ดิฉันให้แสงอะไม่เหมือนกับอีกสองห้องนะด้วยเหตุที่ว่าอะไรรู้เปล่าเออทุกคนจะเห็นความโค้งด้านหลังของคุณพี่นะคะจริงๆอะ บริเวณหัวนอนอะที่เป็นที่พิงทำจุดโค้งอะค่ะคือหน้าต่างเดิมห้องนี้จริงๆมีหน้าต่างบานใหญ่อย่างนี้แล้วก็มีหน้าต่างตรงหัวนอนด้วยแต่ว่าพี่ติ้งสั่งช่างให้ปิดหน้าต่างจุดนี้นะคะเพื่อที่จะต้องการจะทำมุมโค้งเพราะว่าฮวงจุ้ยของการหันทิศหัวนอนเนี่ยมันไม่ควรจะมี ช่องหรือแสงสว่างใดๆเข้ามาตอนที่เรานอนนะคะงั้นก็เลยสั่งช่างปิดเรียบร้อยงั้นห้องนี้มันก็เลยจะเกิดความมืดนิดหน่อยงั้นการให้แสงการเลือกสีเนี่ยห้องนี้พี่ติ๊งก็เลยเลือกใช้สีที่มีความ bright ออกอมหม่นนิดๆแต่ไม่อมหม่นมากนะคะเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราใช้สีมืดมากเนี่ยห้องนี้ก็จะดูอึมครึมมากไปนะคะอ่ะจุดเด่นก็คือในเรื่องของการให้สีนะคะพื้นที่ใช้เนี่ยจากเดิมเนี่ยจะเป็นพื้นลามิเนตนะคะเราก็เปลี่ยนพื้นลามิเนตเนี่ยเป็นพื้นเอ่อ เอส พี ซี คลิปล็อกเลือกสีลายสีนี้จะเป็นสีไม้สักนะคะเพื่อให้บ้านเนี่ยมีความผสมผสานกลมกลืนกับด้านนอกที่เราเลือกใช้ไม้ในส่วนของไม้เทียมนะคะให้มัน balance กันไม่พอนะคะการที่เราจะทำรีโนเวทบ้านขายในสไตล์ของพี่เนี่ยห้องนอน master bedroom มีส่วนสำคัญในการตกแต่ง decorate มากคุณพี่ก็จัดการเลยค่ะดึงความโค้งนะคะของละด้านล่างขึ้นมาสู่ด้านบนห้องนอนด้วยให้มันลิงก์กันนะคะแล้วก็ทำบาร์ด้านข้างเนี่ยออกไปทั้งทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเพราะว่าจุดเนี้ยนอกจากสามารถวางของทำชั้นเล็กๆน้อยๆได้แล้วเนี่ยพี่ติ๊งยังวางเอาไว้ตรงเนี้ยสามารถที่จะเป็นมุมที่จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ทุกคนหรือจะเป็นมุมโต๊ะทำงานก็ได้เราจัดวางองค์ประกอบต่างๆของบ้านเพื่อให้ลูกค้าสามารถปรับใช้ได้อย่างสมดุลแล้วแต่แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันค่ะยังไม่พอดิฉันก็ยังเลือกในส่วนของผ้าม่านให้ด้วยทุกอย่างที่เห็นตามนี้ให้ไปทั้งหมดลูกค้าซื้อแล้วไม่ต้องคิดเลยค่ะปะเดี๋ยวพี่ติ๊งพาไปดูในส่วนของห้องนอนอีกสองห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะเป็นห้องนอนที่อยู่ข้างกับ Master Bedroom นะขนาดอยู่ที่ประมาณเก้าตารางเมตรห้องนอนนี้สามารถที่จะจัดเป็นในส่วนของห้องพระก็ได้ทุกคนหรือจะเป็นห้องนอนของลูกๆก็ได้นะคะสะดวกมากเลยในส่วนนี้พี่ติ๊งก็จัดมุมในส่วนของเอ่อมูลี่ไว้ให้ให้มันมีความ match กับตัวบ้านทั้งหมดมีเบเกอร์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มีจุด point air ที่เตรียมไว้ให้แล้วงั้นลูกค้าซื้อแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไม่ต้องมาเดินสายใหม่ละติดตั้งแอร์ได้เลยค่ะไปดูในส่วนห้องนอนข้างหลังแล้วก็ห้องน้ำสวยๆกันต่อค่ะ อ่าห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนด้านหลังห้องนอนที่สามนะคะสำหรับพี่พี่อาจจะเตรียมห้องนอนอันนี้เอาไว้สำหรับเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ค่ะเพราะว่าอยู่ติดกับห้องน้ำเนาะขนาดเท่ากันนะอยู่ประมาณเก้าตารางเมตรเห็นไหมคะหน้าต่างจะมีสอง สองช่องนะคะเพื่อให้แสงเข้าบ้านคราวนี้พี่ติ๊งก็เลือกติดมูลี่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วจะบอกว่าถ้าใครที่เข้ามาดูบ้านเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยสีบ้านสีห้องนอนเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เหมือนค่ะเพราะว่าแสงเข้าห้องนี้เยอะกว่าแต่ว่าพี่ติ๊งเลือกใช้สีภายในให้มีความทึมมากยิ่งขึ้นแต่พอแสงตกกระทบมันก็เลยทำให้ห้องนี้มันดูไม่มืดเนี่ยเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนถ้าใครที่ชมคลิปนี้แล้วก็สามารถที่จะเลือกเอาไปเลือกสีทาบ้านได้เลยค่ะอ่ะไปเราอยากจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูมากเลยว่าห้องน้ำบ้านหลังนี้เราสวยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะตั้งแต่ทำบ้านมาในสเปคบ้านพฤกษาพี่ติ๊งชอบห้องน้ำของโครงการนี้ที่สุดนะพฤกษาวิวออกแบบห้องน้ำมาได้สวยถูกใจดิฉันมากในความเป็นทาวน์เฮาส์นะคะมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนเห็นไหมคะตรงนี้สิ่งที่พี่ติ๊งทำกันเพิ่มเติมก็คือมีการออกแบบในส่วนของตู้แขวนหน้า top เป็นหินดำนะคะ อ่างล้างหน้าตัวนี้เป็นของคอตโต้ตัวนี้อ่างแพงมากนะก๊อกเป็นของฮาฟาเล่ไม่พอค่ะยังมีการออกแบบตัดกระจกออกมานะคะแล้วมีการเบิ้ลออกมาเบิ้ลผนังออกมาแล้วใส่ไฟใส่ไฟเส้นนะคะเพื่อให้มันมี texture เวลาเปิดไฟแล้วอุ๊ยพี่ติ๊งมันมีไฟขึ้นไฟบนไฟล่างเอออันนี้คือจุดขายของการออกแบบห้องน้ำหลังนี้จริงๆไปดูในส่วนของโซนอาบน้ำกันนะคะก็ด้วยเรื่องเรื่องของลายกระเบื้องเนี่ยเราก็ใช้กระเบื้องลายเดียวกับข้างล่างวิธีการปูปูคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยนะคะแต่อยู่ในแต่อยู่ในเรื่องของการแบ่งสเปซนะคะอย่างที่พี่บอกงานกระเบื้องของการปูกระเบื้องลายนี้ช่างต้องค่อนข้างมีฝีมือนะเพราะไม่อย่างนั้นจะโป๊ะมากแล้วก็จะไม่สวยเลยความน่าสนใจของห้องน้ำอันนี้ก็คือมีการทำผนังเบิ้ลออกมาแล้วจัดโซนในส่วนของการวางของได้ด้วยนะคะพื้นก็เลือกพื้นที่เอ่อเป็นพื้นตัวที่สากแล้วก็มีในส่วนของ texture เล็กๆน้อยๆอ่ะเป็นหินแบบ เล็กๆขาวๆให้มันดูสักๆนิดเพราะใครที่แบบลูกค้ามาดูบ้านแล้วจะรู้สึกเออพี่ติ๊งมันดูไม่ไม่ไม่ลื่นอ่ะพี่บอกใช่ การเลือกกระเบื้องเนี่ยมีส่วนสำคัญมากนะแล้วก็มีการใช้คิ้วตัดขอบที่เป็นคิ้วอลูแบ่งโซนเรียบร้อยเห็นไหมคะอยากให้ทุกคนได้มาดูกันว่าการทำห้องน้ำเนี่ยถ้าทำถูกๆง่ายๆไม่คิดอะไรทำง่ายนะแต่จะทำยังไงให้ห้องน้ำเนี่ยออกมาแล้วไม่ต้องได้ใช้กระเบื้องแพงมากทำให้ออกมาดีแล้วก็สมราคากับสิ่งที่พี่ขายอันนี้เป็นเรื่องยากมากก็ลองเก็บไว้เป็นไอเดียนะคะถ้าใครกำลังอยากจะทำบ้านหรือรีโนเวทบ้านก็สามารถเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ อ่าพี่ติ๊งจะมาสรุปให้ฟังนะคะหลังจากที่ดูกันมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะก็อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ารายละเอียดของบ้านหลังนี้พี่ติ๊งให้อะไรบ้างนะคะสำหรับหลังนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวสวยๆ หนึ่งที่จอดรถและบ้านหลังนี้ที่เป็นถนนเมนแปลงมุมนะคะหลังนี้พี่ติ๊งให้ทุกอย่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นแจกันพ็อปเล็กพ็อปน้อยนู่นนี่นั่นคือหิ้วกระเป๋าอยู่ได้เลยอยู่ไม่ต้องคิดอะไรแล้วตู้เตียงโซฟาโต๊ะเล็กโต๊ะน้อยดิฉันให้หมดเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่พี่ติ๊งทำให้เนี่ยคือสิ่งที่พี่ติ๊งคิดและออกแบบดีไซน์ให้กับลูกค้าเวลาลูกค้าซื้อแล้วลูกค้าไม่ต้องจ้าง interior ดิฉันจัดใส่แล้วก็จัดเต็มให้กับลูกค้าทั้งหมดจริงๆนะคะงั้นสวยขนาดนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะราคาเท่าไหร่หลังนี้พี่ติ๊งขายอยู่ที่ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาทหลังนี้แถมแอร์ให้อีกสองเครื่องปั๊มน้ำแท้งน้ำเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างสวยขนาดนี้คุณไม่อยากซื้อหรอคะหลังนี้เหมาะสำหรับใครหลังนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีจิตใจชอบบ้านสวยสไตล์ modern and minimal ผสมกับความเป็น English Cottage เล็กๆถ้าใครอยากได้นะคะโทรหาพี่ติ๊งเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า สาม หก สี่ ดิฉันจะดูแลการขายและมาตอบโจทย์ลูกค้าลูกค้าสงสัยอะไรยังไงคุณพี่จะตอบคำถามให้ทั้งหมดนะคะโทรมาได้เลยค่ะพี่ติ๊งยินดีให้บริการและก็มาเปิดบ้านให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ ท้ายคลิปนี้ถ้าใครสนใจที่จะเป็นนักลงทุนอสังหา อยากแต่งบ้านได้สวยๆขนาดนี้ ก็ติดต่อพี่ติ๊งได้เลยนะคะ พี่ติ๊งยังมีเปิดคอร์สสอนนะคะ เป็นคอร์สสั้นๆ ให้กับลูกค้า อยากรู้ trick น้องๆ นักลงทุนรุ่นใหม่อยากรู้ trick ในการตกแต่งมุมอะไรยังไงนะคะ พี่ติ๊งยังมีที่ว่างสำรองเหลือนะคะ เดือนพฤศจิกาเหลือประมาณ สี่ ท่านเอง ถ้าใครสนใจก็สามารถโทรหาพี่ติ๊งได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานกันนะคะ หลังถัดไปนะคะ มาติดตามชมกันว่าพี่ติ๊งจะตกแต่งบ้านออกมาได้ว้าวและสวยขนาดไหน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานกันในทุกๆคลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ